สวัสดีค่ะ วันนี้มาเบิ่งยายปางรีดผ้าเด้อ เปิดร้านใหม่ เอาเชิญรีด เพิ่นเปิดร้านใหม่อยู่เตางอยนะคะ มาเบิ่งเพิ่นรีด รีดผ้าเก่งเก่งฝีมือดี ผ้าไหมนี่สวยเลย เป็นจั่งใดคะ คืออยู่บ่ฮะเหนื่อยเหนื่อยอยู่บ่
บ่เหนื่อยค่ะ
หากินช่วงโควิดนี่ ลูกค้าก็คือผ้าก็คือหลายอยู่เลยเนาะแต่คือบ่ขาดบ่เขิน เหนื่อยบ่
อืม บ่เหนื่อยค่ะ
บ่เหนื่อย โอ้
บ่เหนื่อย
สู้ขนาด
ค่ะ
อันมาเรียนแป๊บเดียวเพิ่นก็เก่งเพราะเพิ่นเพิ่นเคยรีดรีดผ้าธรรมดามา รีดได้เก่ง โอ้ มือนี่เลื่อม <laughs> มือนี่เลื่อมมาบมาบเลย <laughs> ตื่นเต้นบ่อันรีดตั้งแต่เช้า <laughs> มือมือนี่จะเลื่อม <laughs> อ่าบ่ต้องเก่ง รีดไป เพื่อเงิน เราต้องสู้ ช่วงโควิด แม่นบ่
ค่ะ
ลูกลูกค้าก็บ่ได้ทิ้งเนี่ยเนาะ
ค่ะ ลูกค้าก็มีมาเรื่อยๆค่ะ
ลูกค้าก็ หลายอยู่ได้เออ
ค่ะหลายหลายค่ะ
เขาก็มาอยู่ แต่ก็บ่หลายคือเก่าแต่ก็
แต่ก็มีบ่ขาดบ่ขาดค่ะ
เพิ่นก็ เออบ่ขาดเนาะก็ถือว่าเยอะอยู่
ค่ะ
ฮะฝั่งพุ้นไปทางใดแล้ว เป็นจั่งใดคะฝั่งทางพุ้นนะ มือ มือ เห็นมือก็สิรู้เลื่อม
<laughs>
<laughs> มือนี่เลื่อม อันรีดนี่สิยืนตั้งแต่เช้าฮอดแลงแม่นบ่นั่งรีดอยู่บ่ได้นั่งอยู่บ่ชอบนั่งอยู่บ่บ่นั่ง
ค่ะ บ่นั่งค่ะ บ่ชอบนั่งค่ะยืนยืนถนัดกว่า
ยืนเนาะมันสิ
ค่ะ มันจะได้ดีจะเนียนกว่าค่ะ
เออ
ผ้าจะเรียบกว่าค่ะ
อันให้หัดรีดไป ยังรีดผ้าได้ดีอยู่แต่ว่าต้องมีประสบการณ์ การซักการรีดพอได้หากิน พอได้เลี้ยงครอบครัวช่วงโควิด แล้วก็ป้องกันตัวเองในใดช่วงโควิดนี่นะ
ช่วงโควิดนี่ก็เนี่ยปิดปิดจมูกล้างมือด้วยเจลบ่อยๆค่ะ
อืม
ล้างมือล้างน้ำเปล่าแล้วก็ล้างเจลอีกค่ะ
อืม ป้องอันแขกกับป้องกะแขกกะย้านเฮาเนาะ
แขกกะยาน <laughs> มาแขกมากกับบ่ได้บ่ได้เปิดอยู่แล้วค่ะผ้าปิดจมูกเนี่ยขณะอยู่ทำการอยู่แค่นี้ก็ยัง
เฮากะย้านแขก แต่ ต้องล้างมือตลอด
เออ แม่นค่ะ
แล้วก็เว้นเว้นช่วงห่างแม่นบ่
ค่ะ
แต่เพื่อเงินเฮาก็ต้องอดทนแม่นบ่
ค่ะ
เพื่อเงินบ่
เพื่อเงินเพื่อปากท้องของครอบครัว
เพื่อเงินเพื่อปากท้อง
ปากท้องของครอบครัว
เพราะว่า จ้ะ เอาหัดรีดให้เป็น
ต้องทนค่ะ ต้องทนค่ะ
จ้า อืม รีดผ้าเก่ง เพิ่นสิเปิดอยู่เตางอยนะคะ สกลนคร เพิ่นมาหัดรีดผ้า แต่เพิ่นก็รีดได้สวยๆ อันอุปกรณ์เฮาก็บ่ได้หลายเนาะ มีน้ำยา น้ำยาเฮาดีอยู่แล้วแม่นบ่
แม่นค่ะ ดีตั้งแต่เริ่มสักค่ะพอสักแล้วมารีดเนี่ยบ่บ่ใช้เวลานาน
อืม เพราะว่าในในน้ำยาซักของเฮานี่สิเป็นน้ำมัน น้ำมันล้วนๆ เกือบน้ำมันล้วนๆเลยล่ะ มันจะบำรุงรักษาดูแลถนอมผ้าเนาะ
ค่ะ
ผ้ามันจะปรับให้ผ้าสีสดสีสวยขึ้นมาเลย
เนี่ย สีสีใหม่ขึ้นเลยค่ะ
ค่ะ
จากมามาเก่าๆเนี่ย สีใสขึ้นเลยค่ะ
อืม มันก็ซอยได้อีกเด้เนาะ
ก็ได้อีกหลายค่ะได้อีกเยอะเลยค่ะ
เว เวลาเฮารีดเฮาหยังมันก็
ค่ะ
มันจะเรียบตั้งแต่ตอนซักเนาะ
เรียบ ใช่ใช่
เออ มันสิบ่ยับ
บ่ยับบ่ยับค่ะ
แล้วก็ทำให้การรีดของเฮาเนี่ย
ง่ายง่าย
ง่ายขึ้นแม่นบ่เออ
ค่ะแม่น
แม่น <laughs> แม่นนั่นแหละไอ้ทำกับมือ
ทำกับมือเนี่ย
<laughs>
แค่เรียนบ่บ่กี่วันยังบ่ฮอดอาทิตย์เลยนะยังทำได้ขนาดนี้ค่ะ
จ้ะ อืม เนาะ ถือว่า
ค่ะถือว่า
น้ำยานี่ช่วยได้เยอะ
น้ำยาดีน้ำยาน้ำยา
เอามาเอามาเอาจังหวะการรีดเนาะประสบการณ์
อืม
ว่าผ้ามาแบบใดแนวใด เอามาแบ่งปันประสบการณ์กัน อันนักพุ่นเพิ่นอัดผ้าม่านรีดผ้าม่านก่อน ก่อนที่จะเอาเข้าเครื่องอัดมาแต่งซะก่อน แม่นบ่คะ โอ้คือคือเงียบแต่เมื่อยบ่หรือแนวใด
<laughs>
<laughs> หรืออันกำลังคิดอยู่ว่าจังก็เงินหยังก็มื้อนี้ฮะ เงินหยังก็เงินหยังก็เข้ามื้อนี้เราชนะเพิ่นกำลังอู้ขอบคุณนายกทำให้เพิ่นน่ะมี
พอได้เออพอได้
พอได้กินได้ใช้ขอบคุณนายก ชื่นชมนายก ขอบคุณนายก ที่แบ่งปันสิ่งเล็กๆน้อยๆให้เฮาเนาะ
สำหรับคนผู้มีรายได้น้อย
ค่ะ แม่นบ่ค่ะ
ค่ะก็
อืม
ก็ถือว่าช่วยได้ได้หลายอยู่ค่ะสำหรับคนมีรายได้น้อย
จ้ะ ได้แนวใดก็เอาเนาะเฮาก็
ค่ะ
เฮาก็บ่ได้งอมืองอเท้า
ค่ะ พอได้อยู่เฉยแม่นค่ะ
เฮาก็ดิ้นรนช่วยเหลือตัวเอง
ค่ะ
แล้วก็หากินไปนำ
แม่นค่ะกินไปนำ
ลูกค้าก็บ่ทิ้งนะ ถ้าเราทำผ้าสวย งานก็เข้าตลอดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
บ่หลายก็เข้ามาตลอด
หลายค่ะนี่ก็ได้ทำหมดมื้ออยู่ค่ะผ้าเนี่ยบ่ขาดค่ะบ่ขาด
ค่ะ อืม อืม
ได้ทำได้ทำทุกมื้อแล้วก็หมดมื้อค่ะบ่ทำพอดี
จ้ะ ค่ะทำไปด้วย รับงานไปด้วยเอาเอาสวยๆให้รู้จัก
ค่ะ
ว่าตัวใดมันยากมันง่าย ให้มีประสบการณ์ เหนื่อยร้อน ทั้งร้อนทั้งปิด หูดัง ทั้งสิหายใจก็บ่ออก ถ้าปั่นเตาอบ สู้ไปเพื่อเงิน
เนี่ยลงน้ำยาได้ได้ที่แล้วมารีดแค่วางผ้ามันก็เข้า
จ้ะ แม่นบ่
ได้ได้แล้วค่ะเรียบแล้ว
ถ้ามันถ้ามันแข็งเราก็คัดให้มันใสเนาะ
ค่ะ
เบาๆให้มันให้มันให้ให้เนื้อผ้ามันใส เพราะว่าน้ำยาซักมันจะเคลือบเงาเข้าไปเราก็บ่ต้องลงอย่างอีก เพราะว่าผ้ามันมันแน่นมันแข็งอยู่แล้ว แล้วบัดนี้พอตากแห้งก็มาใช้เคลือบเงารีด มันก็สิพอดีเลยเนาะ
ค่ะพอดีค่ะลง
พอดี
ลงเรียบเลยเนี่ยค่ะ
จ้ะ อืม
บ่ได้ใช้เวลานานค่ะ
ก็ช่วยให้ให้งานง่ายขึ้น
เร็วขึ้นค่ะง่ายขึ้นรีดได้เร็วขึ้นค่ะ
ที่จริงหลายคนมองว่าอันผ้าไหมนี่สิเป็นงานที่ยาก
ถ้ามาเจอน้ำยานี่บ่ยากค่ะ
ค่ะ อืม
เนี่ยได้ซักได้รีดด้วยตัวเองแล้วบ่ยากค่ะ
เออ จ้ะแม่น
เมื่อก่อนก็คิดว่ายากคือกันค่ะว่าเอ๊ะมันคือเรียบคือคักแท้นะ
จ้ะ อืมมันก็ซอยได้หลายนะ
ทีนี้
มันจะ
ค่ะ
มันจะคลายเส้นใยแล้วก็เอาความเพิ่มความมันความสดเข้าไป เห็นบ่บ่ได้โฆษณาเด้อ อันนี้เรื่องจริง แล้วก็เพิ่ม เพิ่มไอ้ความเข้มข้นเข้าไปตลอด
ค่ะ
แต่ก่อนนะอาจสิบ่เท่าใดแต่ว่าอะไรดีๆก็คือเพิ่มให้มันให้มันน้ำยาดีๆ เพิ่มประสิทธิภาพเข้าไป ว่าง่ายๆเนาะ ปรับปรุงตลอด
ค่ะ
เพื่อลูกค้าของเราที่เอาไปใช้นะเพิ่นสิได้ทำผ้าไหมได้สวยๆจ้ะ
สีสดขึ้นค่ะ สีสดขึ้นค่ะ
มันเป็นน้ำยาที่ซักน้ำซัก ซักด้วยน้ำแต่ก็แต่ก็ผสมจากน้ำมันธรรมชาติเข้าไปเยอะ อ่า มันก็ทำให้สวย กับก็ถือว่าผ้าเฮางามอยู่ราคาก็ไม่แพงค่ะ โอ้ คลิปยาวแล้ว เอาเอาแค่นี้ก่อนเนาะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมเบิ่ง เอายายยายปางสำเร็จเมื่อใดก็ไปอุดหนุนเพิ่นเด้อ <laughs> แม่นบ่เอาฝากร้านละแม่
ฝากเลยเด้อค่ะ อยู่เปิดอยู่ที่เต่างอยสกลนครข้างโรงพยาบาลค่ะ โรงพยาบาลเต่างอย
อืม โอ้รวยบัดนี้แหละอยู่ข้างโรงพยาบาล
ค่ะ ค่ะกับบ่ไกลจากสถานีตำรวจค่ะ
จ้ะ ชื่อร้านหยัง
อ่า ออมออมสินค่ะครูออมค่ะครูออมครูออมค่ะครูออมทครูออม
ออมทวี ออมทวี อืม
ทวี
อออมทวี <laughs> ซื้อร้านยังบ่ได้ก็เลย
ยังบ่ได้
ก็เลยยังบ่ลงตัว
ค่ะสรุปแล้วก็คือร้านครูออมค่ะครูออมครูออมสิน
ค่ะ ค่ะ ครูออมเป็นเจ้าของเป็นเจ้าของบ้านค่ะเอารวยๆเอาฮัดกลับไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอ้คลิปนี้ยาวขนาด เอาแค่นี้แหละ สวัสดีค่ะ